คุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ดีไซน์ล้ำ ดูแพงแต่ราคาเข้าถึงได้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่วันนี้คุณมาถูกที่แล้ว เพราะมอเตอร์ไซค์คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ GPX Drone 4V รุ่นใหม่ปี 2026 มาในโทนสีเทาแดงที่ดูดุดันสปอร์ตและทันสมัยตั้งแต่แรกเห็นเป็นรถที่ไม่ต้องเร่งเครื่องก็รู้สึกได้ถึงความแรงและคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่มาแรงที่สุดในประเทศไทย และถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆ รุ่นใหม่ก่อนใคร GPX Drone 4V ปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นสายของตัวรถมีความเฉียบคมสปอร์ตและให้ความรู้สึกแบบรถสปอร์ตยุโรป ผสมผสานกับความดุดันในสไตล์ street fighter สีเทาเมทัลลิกตัดกับสีแดงช่วยเพิ่มความเร้าใจ ทำให้รถดูโดดเด่นทันทีที่จอดอยู่ในโชว์รูม ด้านหน้าของรถให้ feel สปอร์ตเต็มขั้น ไฟหน้า LED ดีไซน์คมให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนทรงหน้ารถดูดุดันและทันสมัยเหมาะกับคนที่ชอบความเท่แบบไม่ซ้ำใคร เมื่อมองด้านข้างจะเห็นสัดส่วนของตัวรถที่ลงตัว แฟริงออกแบบให้รับกับถังน้ำมันและเบาะนั่งอย่างสวยงาม เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนอย่างพอดี ไม่แข็งเกินไปและไม่อ่อนจนเสียทรงเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ด้านหลังของ GPX Drone 4V รุ่นใหม่นี้ดูสปอร์ตและกระชับไฟท้าย LED ให้ลุคทันสมัยช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ท้ายรถยกสูงกำลังดีเสริมบุคลิกความเป็นสปอร์ตไบค์อย่างชัดเจน ในส่วนของตำแหน่งการขับขี่ถือว่านั่งสบายกว่าที่คิดแฮนด์จับไม่ต่ำจนเกินไปทำให้ควบคุมรถได้ง่ายเหมาะกับผู้ขับขี่หลายช่วงความสูง การขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือในเมืองที่การจราจรหนาแน่นก็ยังทำได้อย่างคล่องตัว หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆอ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความรู้สึกทันสมัยให้กับตัวรถ ระบบช่วงล่างถูกปรับมาให้เหมาะกับการใช้งานจริง ซับแรงสะเทือนได้ดีไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนขรุขระ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ระบบเบรกให้การตอบสนองที่ดีควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ GPX Drone 4V ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถที่ดูสวยอย่างเดียว แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงเหมาะสำหรับคนที่มองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ใช้งานได้ทุกวัน ขี่ไปทำงานก็ได้ขี่ออกทริปก็ดี และยังดูโดดเด่นทุกครั้งที่จอด โดยรวมแล้ว New 2026 GPX Drone 4V สีเทาแดงคือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความสปอร์ต ความทันสมัยและความคุ้มค่าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ภาพลักษณ์เท่ ดุดันและแตกต่างจากใครรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในคลิปต่อไปครับ